สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
าแฟนคลับนักสืบนะ
บสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้คือน้องๆนักแสดงนะครับ น้องๆนักแสดงสมทบในละครซีรีส์ของไทย พี บี เอส เรื่อง Hello Happy เนาะต่อเลยครับ
สวัสดีครับผมราเชนครับฉายาหม่ำม้าบินครับ เล่นเป็นคนขับรถแล้วก็ลูกน้องคนสนิทครับ
สวัสดีครับ
เล่นเล่นวันนี้รับบทอะไร
วันนี้รับบทเป็นผู้ใหญ่หมายนะครับ ชื่อเบน
ชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับชื่อรุจนะครับก็วันนี้เล่นบทเป็นลูกน้องของอาจารย์คมกิจนะครับ
รุตนะครับ
ที่
เห็นไหมพวกเราหน้าตาหล่อไหมครับ แต่ละคนหน้าตาหล่อไหมครับเนี่ยใครหน้าตาหล่อสุด คือคือจะบอกว่าหน้าตามันไม่สำคัญนะสำคัญที่หนึ่งคือฝีมือการแสดง อันอันหนึ่งคือสำคัญ
ใช่
ว้า
ที่หัวใจ
หัวใจ
รักการแสดงจริงหรือ
นี่ไหม
อืม
เปล่า ถ้ารักการแสดงจริงนะมันก็มีโอกาสเสมอแหละถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
เออมันมีโอกาสเสมอแต่ว่า
อันนี้เพิ่งเข้าวงการมาห้าเดือนเอง
น้อง อุ้ยน้องใหม่ฮะน้องใหม่
ไอ้ห้าไม่ได้เองเหรอจริงป่ะเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะ
ห้าเดือนเอง เมื่อก่อนทำเป็นเชฟแล้วก็เป็นอ่าเป็น
อ๋อ
barber รองแชมป์ภาคอีสานด้วย
โอ
ว้า
แล้ว
้
ว
ไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอยู่ที่หัวใจแล้วก็ความตั้งใจมากกว่า
แล้วแล้วทุกคนเคยเรียนการแสดงด้วยไหมครับเคยเรียนไหม
ครับ ไม่เคยเลยครับไม่เคย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วเอาตัวรอดถึงวันนี้ได้ไงเนี่ยอ๋อนะเขาหน้าตาหล่อ
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวท็อปตัวท็อป
ตัว
เรา
ของ
ท็อปในหมู่ในหมู่นักแสดงประกอบนี่
นักแสดงเลย
ไม่มีคนชวนเข้ามาครับอ่าเราก็เลยเอ้ยลองดูว่ะเผื่อจะได้แบบอะไรแปลกๆใหม่ๆลองทำดู
อ๋อ แล้วติดใจไหม
ก็ครั้งแรกที่ทำเนี่ยรู้สึกจะเป็นเรื่องไอ้ทิดน้อย
อ๋ออาทิตย์น้อยอาทิตย์เป็นหนังใหญ่ฉายโรงเนาะโอเค
อาไอ้ทิดน้อย อ่าเป็นหนังไอ้เป็นพลทหารอยู่ในนั้นแหละอ่ะประมาณนั้น
เออโอเค
เออก็สนุกสนานกันไปจากนั้นก็มีเรื่องสองสามตามมาเรื่อยๆอ่ะประมาณนั้นครับ
เออครับ เออ
ก็สนุกครับติดใจ
แต่เขาบอก
คือคือจะบอกว่าเห็นไหมเราสามสี่คนในหน้าตามันเป็นคนปกติเป็นชาวบ้านเป็นคนธรรมดาแต่เพราะเพราะเพราะใจรักในการแสดงแล้วก็เพราะว่าความมุ่งมั่นยืนระยะให้นานอดทนให้นานแล้วก็มีโอกาสเรียนรู้ก็เรียนรู้ถามถามจริงทุกคนอยากเรียนการแสดงไหม
อยากครับ
อยากเนาะ
อยากเรียนการแสดงยืนยันเลยถ้าเรียนการแสดงเนี่ยทุกคนจะไปได้ไกลกว่านี้
อยากไหมอยากเนาะ เพราะมันเหมือนกับจะขัดเกลาให้มันคมขึ้นให้
ใช่
ให้คมขึ้น
มันรู้ character ตัวเองมากขึ้น
ครับ
ประโยชน์ของการแสดงคืออะไรเราไปทำให้จุดประสงค์ของผู้กำกับบรรลุเพราะผู้กำกับแต่ละคนจะมีความซับซ้อน
อืม
อ่า
บทจะมีความลึกซึ้งซับซ้อนถ้าเกิดไม่มีความรู้จะไปต่อไม่ได้
ครับ
ตีโจทย์ให้แตก
ตีโจทย์ให้แตกแล้วก็สามารถทะลุทะลวงมากกว่าปกติมากกว่าการพูดบทนั้นแปลว่าหน้าตาอย่างเงี้ยถ้ามีฝีมือการแสดงก็จะไปได้ไกลกว่านี้
อ่า
อืม
อืมไม่ว่าจะบทไหนก็ตาม
ดังนั้น จำเป็นบทใช่บทไหนก็ตามจำเป็นต้องเรียนการแสดงนะครับผมยืนยันเรื่องนี้
ครับใช่ครับ
คือผมอยากจะเปิดหลักสูตรเหมือนกันที่จะปั้นนักแสดงสมทบให้ไปให้ไป
อายุอย่างเงี้ย อันนี้ห้าสิบสี่ปีจะไปเรียนได้ไหมครับ
ไม่มีปัญหาเลยขอให้มีสมองความจำนั่นแหละ
มีตังค์ที่สำคัญคือต้องมีตังค์อะ
นะโอเคนะ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากที่อดทนฟังพวกเรานะและก็อยากให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนมีความฝันจะเป็นนักแสดงแต่ไม่กล้าไม่กล้าเปิดตัวไม่กล้าเปิดใจและไม่กล้าอาพาตัวเองเข้ามานะครับพวกเราก็คือคนธรรมดาอย่างทุกคนนั่นแหละเนาะอย่าคิดว่าอย่าเซ็นเซอร์ตัวเองอย่าเซ็นเซอร์ตัวเองว่าเราไม่มีความสามารถ
ใช่ใช่ใช่
เนาะโอเคนะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับท้ายที่สุดด้าน